สวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ในนามของพิมรี่พายนะคะ
อ้าว ไฮข่าวด้วยสิ
อ๋อ
ใช่
ไฮข่าวเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย
ไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ใช่พิมรี่พายขายทุกอย่าง
ก็อย่าลืมติดตามเพจขายทุกอย่าง
เดี๋ยวไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์วันนี้ค่าย
อ๋อไฮคายเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะเป็นค่ายใหม่ของเรานะคะ
ครับ
เราหมายถึง 3 คนนะคะ มีพี่กอล์ฟ Fucking Hero มีพิมรี่พายแล้วก็มีพี่หลุยค่ะ
ครับผม
ไปไปมามาเจอกันได้ไงครับ
พิมได้มีโอกาส ทำเพลงค่ะ อย่านะคะนะคะอย่านะคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าพิมอยากทำของพิมเองนะคะ
ครับ
เพราะว่า นี่ เกเรเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ว่าอะไรเราจะได้แบบว่า tie-in ไงว่า
อ๋อ
โอเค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 
พิมรี่พายชุดสีชมพู
เอาไอตรงเพจพิมรี่พายออกแล้ว
อ๋อ เอ้ยถ้าไลฟ์ขนาดนี้ ถ้าไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลย
โอเคชัดเจนแล้ว
โอเคโอเค
ดีกว่า
จะได้รู้ว่าพิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
ครับผม ครับ
ก็คือ
เขาเรื่องเขาเรื่อง
อ่า
คือน้องเนี่ย ก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ยอยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบให้ทำนู่นทำนี่อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะมันก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่กอล์ฟ
ครับ เออ
Fucking Hero ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร ก็ต้องเล่าพี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงหนึ่งปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นพี่หลุยก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอแล้วก็มีการนัดกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมพ์ก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมลงง่ายขนาดนั้นนะครับหมายถึง
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบไงคะเราไม่ค่อยเอาใคร
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นคนอื่นยัง
ใช่ ถ้าเจอคนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอามึงหรอกค่ะพี่
มาไม่ถึง นั่นแหละครับผมเผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลยช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะยุ่งกับพี่พออะไรเงี้ย
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
ส่วนตัวถูกใจค่ะแล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะแบบที่ผ่านมา
พิมพ์อะ กลัวแบบว่าพอเดินช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองนะคะเดินเข้าศาลแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะบอกผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน <laughs> เอากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้อะนะคะ
เอาก็เพลงมันฮิต
มันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะอยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เพลงฮิตมันก็ดีไง เออ
ที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังเอง
เช็คเขาเช็ค
เขาเช็
ยัง
ให้เราเขาเช็ค
เช็คว่าเสียง
คว่ามัน
ให้เรา
เข้าไหม
ได้หรือเปล่าเรื่องปกติ
โอเค
เขาไลฟ์แต่ในเพจเขาไม่เคยเจอคนอื่นไลฟ์มาก่อน
ฉันไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะปกติว่าพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะชี้แจงนะคะจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะ แต่พิมคิดว่ามันไม่ใช่ way ของพิมเพราะพิมเป็นแม่ค้า พิมควรจะคุยกับแค่ลูกค้า เพราะพิมไม่ใช่ศิลปิน ยังไม่ใช่นักธุรกิจ ยังไม่ใช่ดารา ยังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่ พิมก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไป นะคะ เพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้า แต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลง แล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้นะคะ
ครับ เออ
ขอบพระคุณค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น
ก็ เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆ อันนี้บอกเลย
แต่อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยนลุคยังไงหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
ปรับเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา เราอยากขายแล้วก็ตามใจเรา แต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ย
อืม
มึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้ มึงอย่าเพิ่งเล่น มึงค่อยพูด อย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงๆกว่านี้หน่อย มึงไม่รู้จักการมองเหรอ มองอ่ะ มึงมอง เอาใหม่เต้นใหม่
ใครทำมึง
พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้ เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อย่าให้มัน งง ปกติไลฟ์กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปิน มันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วไหน
แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไงกับพี่ก๊อฟบ้าง
อ๋อมีเงินค่ะ
อ๋อเป็นนายทุน
เป็นในทุน
ใช้เงินเป็นเรื่องของพวกผม
มีเงิน
ลงไปเยอะไหมครับ
ลงไป
ไอ้
กี่หลักดีคะ7 หลัก8 หลัก
ไอ้ไอ้ ไอ้ พอก่อนอันนี้ข้ามไปก่อนครับผม
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเองเลยนะคะ
พิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมพ์เอง พิมพ์ทำด้วยใจหมด อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกัน
พี่ก๊อฟสร้างความ
เชื่อมั่น
เชื่อถือเชื่อมั่นให้กับพิมพ์ยังไงบ้าง
เชื่อมั่นยังไงบ้าง
ก็ทำงานให้เขาดูครับ
อืม
ผมก็ทำผมไม่มีอะไรเลยผมก็คือผมมาแต่ตัวยกแก๊ง <laughs> แล้วผมก็เอางานที่ผมทำน้องๆน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไรได้
ค่ะ
พี่พิมคาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่ค่ะ คือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้ว จะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างนึงด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับนู้นแต่จะไปค่ะ แต่ไม่คาดหวัง
เห็นพี่ก็บอกว่าจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะ ไปมาแล้วด้วยค่ะ แต่ติดโควิดกลับมาก็เลยพักก่อน
ตม.ไม่ให้เข้าจะไปแล้วแต่ตม.เขาบอกเอ้ยไม่ให้เข้าเดี๋ยวรอก่อน
เออ อ่ะ อย่างพี่ก็วางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไงบ้าง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับเราคงไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราคือเราอยากไปถึงตรงจุดนั้นและจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริงๆแล้วเราก็มี หลายหลายท่านหลายๆค่ายเขาก็ให้ความรู้เรามากมายคุณโอมค็อกเทลพี่วุฒิโฟโนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเราแล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเพียงค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกันก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับในขณะนี้ก็กำลังจะไปเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆคนด้วย
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไป go inter แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าฝันณถึงจุดนั้นครับพยายามเพราะว่า มันก็คง ถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักทีครับ
อืม
กับรางวัล Rookie of the Week ของทีรายการ T-Pop Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความรู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
เหรอ
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลย พูดสิ
ยังไม่ได้ถามเขา
พูด อ๋อ
มึงพูดสักขนาดนี้ว่ากูจะกล้าพูดอะไรต่อ
อย่าง
ให้พูดอะไร
ให้พูดอะไร
อ่ะอย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ่า ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้วก็ตอนนี้เราก็
ค่ะ
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ชอบใจ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเอ้ยงั้นเราจะต้อง ใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์จะต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับด้วยความที่เราเป็น MD
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลยวันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขาด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะซ้อมครับ
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
อย่าไปบอกเขาหมดสิไปซ้อมเต้นสิเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ตามถึงตี 4เลยท้อนอนก่อน
ซ้อมทำไมเอาเราไปซ้อมเต้นม
เกิดหัวอะไร
ซ้อ
า
สักอย่างแล้วนะ
มเต้นเมื่อกี้นะครับ ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตี
ครับผม
4
เล่นดัมมี่
ไม่ใช่ อะไรไม่นะพี่แล้วก็เขาก็พยายามครับผมเห็นจริงๆผมรู้ว่าพิมเนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริงอันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับเพราะฉะนั้นขอโอกาสเราหน่อยวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างพี่พิมพ์เองกดดันไหมฮะแบบดูหลายๆคนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
อืม
ไม่เรากดดันไหมอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
เขาพูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่ง คนสวย
เออ
คนรวย คนดัง
ไม่
จ้ะ
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
คนมั่นใจ ไม่มีค่ะ
เออ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
ดู
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายเองแต่แรกอ่ะจะมารอพี่ก๊อฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียวเราอยากจะมีเพื่อนเจ๊ง
อย่างน้อยมีคนให้ด่าอะไรอย่าง
มั่นใจ
อ๋อ
งี้
ความในใจของ
บอกสื่อไปว่ามั่นใจในตัวพวก
เราอยากจะมีคนให้ตราหน้าเอาไว้ได้
เรา
ถ้าเราทำคนเดียวเราก็
เราก็ไม่รู้จะไปด่าใคร
เราก็ไม่จะไปด่าใคร
แต่อันนี้รู้ว่ามึงทำนะ
แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
อ่ะพี่ก๊อฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับแต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วเราอบอุ่นนะครับโดยเฉพาะได้พิมพ์ได้หลุยมายืนข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไรครับ
ค่ะ
แต่พี่ก๊อฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆไตรมาส
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะครับ
อะไร
อะไรนะครับพี่ก๊อฟ
เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่กับผมอีกแล้ว ว่าจะทำยาเบาหวานขาย
ธุรกิจเยอะมากครับคือบางทีแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
แต่ว่าสำเร็จไหม
ยืมตังค์แหละ ยืมแหละ
ฝากลงทุนให้หน่อย
ยืมตังค์
คุณพิมรดาพร
อย่างพี่ๆทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกัน3คนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยเรามีวิธีของ
เราขัดแย้งกันเป็นประจำ
เราทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกัน
ทะเลาะกันทุกวัน
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมครับกับเรื่องทางนั้น
คือ
กลัวเจ๊งก็เหรอ
เรื่องแบบ
ปัญหาทะเลาะกันแตกคอ
อ๋อไม่หรอก
ทะเลาะกันตลอดเวลาครับ
อย่าว่าแต่เรื่องผลประโยชน์ครับเรื่องอื่นก็ทะเลาะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องนี้อะไรก็ทะเลาะ เรื่องนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วถ้าถามว่ากลัวเจ๊งไหมเราเป็นหนึ่งในลงทุนเรื่อง
อ๋อดิฉันไม่กลัวเจ๊งหรอกค่ะดิฉันทำหลายอย่างเจ๊งอันนี้ก็ไปทำจับนั้นใหม่
เรื่องถูกคนด้วยพี่ก๊อฟดูดิ
สบายใจเลย
ไม่เจ๊งหรอกค่ะ
แสดงเราก็พร้อมเติมเงินตลอดใช่ไหมครับ
มาเถอะจ้ะ
อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
รู้ไหมครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน YouTube ไปตลอด
ไลฟ์ลงไปเลยไลฟ์ไปทั่วโลกเลยนะให้ทุกคนเห็น
เห็นว่านอกจากนี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะเลย
ใช่
มีครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะวันนี้ที่มายังมาไม่ครบ มีคนที่ กำลังคุยกันอยู่
แล้วก็ใครที่มีผลงานสนใจก็ลองส่งมาที่ Facebook Page ของค่ายได้ครับ
ชื่อพิมรี่พายขายทุกอย่าง
ยายข่าวเอ็น
อ๋อ
เอาเรื่องเพลงมาไว้ตรงนี้
โอเค
อันนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน
ยังมีจริงๆไง สักหน่อยนะ
กับน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายนี้มันต้องมีลักษณะยังไง
จริงๆก็ต้องโดดเด่นก่อนเลยครับในไม่ว่าจะแนวดนตรีอะไรสไตล์อะไรเขาควรจะต้องโดดเด่น จนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาอะไร
พี่พิมมีให้คำแนะนำน้องๆไหมครับ
แนะนำน้องที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่ายร่วมงานกับเรา
โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรับกับความดังไม่ได้อย่ามา
เราอย่าหยุดหายใจอย่าหยุดหายใจ
ถ้ารับกับความเขาเรียกว่าปังไม่ได้ไม่ต้องมา
ครับ
อย่างนี้พอเป็นศิลปินแล้วมันทำให้การขายของเราต้องลดน้อยลงไหมครับหรือว่ายังไง
เอาไม่ค่ะจัดเวลาได้ค่ะ
ตั้งแต่เป็นศิลปินขายเยอะขึ้นด้วย
ขายหนักกว่าเดิม
ขายหนักกว่าเดิมอีก
จัดเวลาได้ค่ะ
โอเคไหม
ไม่ฝากถึง
ฝากให้เพลง
ฝากค่ายเราค่ายน้องใหม่
ครับก็งั้นก็ฝากขอฝาก High Cloud Entertainment ด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ Facebook High Cloud Entertainment แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วทุกช่องทาง Music Streaming เลยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ก๊อฟครับ
ก็จริงๆผมก็อย่างที่บอกนะครับ เราเป็นค่ายใหม่มากก็คงต้องขอแรงสนับสนุนจากพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยพวกเราด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะทำงานที่มีคุณภาพที่สุด แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจทำงานอย่างที่สุดครับ
ศิลปินเบอร์แรกแล้วก็ผู้หนึ่งผู้บริหาร
คือ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ สื่อๆเพราะว่า หลายเบอร์มาก เยอะมาก แล้วก็งานดีมาก
เออ
โอ๊ย พูดแล้วแบบสงสารสื่ออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
อันนี้ฝากแล้วเหรอครับ
งานเยอะ ค่ะ กูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ ฝากค่ายต้องบอกว่าอะไร
ก็ฝากไปเลยฝากไปเลย
ฝากติดตาม
อ๋อ
ติดตามหน่อย
ค่ายเรา
ฝากติดตาม
ฝากติดตามหน่อย
ในฐานะเราเป็นผู้บริหาร
ค่ายด้วยนะคะ ฝากติดตามค่ายด้วยค่ะ
กดไลค์กด subscribe อะไรก็ว่าไป
ค่ะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ
โอเค
ขอบคุณครับ